เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านนะครับ กระผมนายต่อศักดิ์แสงวงศ์ดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพิ่มเติม 5 และคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 6 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 ห้องนะครับ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สกลนครนะครับ โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นชำนาญการนะครับ ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ปัญหา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะครับ ซึ่งจากการสังเกตนะครับ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ รู้สึกเบื่อวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เพราะวิชาคณิตศาสตร์ต้องนั่งฟังอาจารย์อธิบายอย่างเดียวนะครับ เวลาเมื่อเจอสูตรที่ต้องจำเยอะๆนะครับ ก็จะจำไม่ได้นะครับ และนำไปใช้ประโยชน์หรือนำไปใช้แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ กระผมนะครับ จึงได้ศึกษาแนวทางการแก้ปัญหานะครับ โดยใช้รูปแบบการสอนโมเดล SEPPA นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ 7 ขั้นตอน รูปแบบการสอนโมเดล SEPPA ทั้ง 7 ขั้นตอน กระผมก็พยายามที่จะเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้ได้มากที่สุดนะครับ ขั้นที่ 1 ก็คือการทบทวนความรู้เดิมนะครับ การทบทวนความรู้เดิมก็คือเป็นการซักถามหรือ สอบถามถึงพื้นฐานความรู้เดิมนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ที่เราจะเรียนนะครับ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ การทบทวนความรู้เดิม 2. การแสวงหาความรู้ใหม่นะครับ การแสวงหาความรู้ใหม่ คือครูให้นักเรียนนะครับ ได้ศึกษาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจากในหนังสือหรือว่าสื่อต่างๆนะครับ อินเทอร์เน็ต หรือตามห้องสมุดนะครับ 3. การศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ข้อมูลความรู้ใหม่ และเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมนะครับ การเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมก็มีความสำคัญนะครับ เพราะการหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามนะครับ ซึ่งเป็นการหาอนุพันธ์โดยหาจากลิมิตนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เรียนผ่านมาแล้วนะครับนำมาเชื่อมโยงกับการหาอนุพันธ์ที่ใช้สูตรนะครับ ซึ่งมีความรวดเร็วและก็สามารถหาอนุพันธ์ได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ ขั้นที่ 4 การแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกันในกลุ่มนะครับ กระผมก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มที่มีความสนุกสนานนะครับ และก็ได้แก้ปัญหาได้ใช้ความรู้ใหม่ที่ได้เรียนนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งกิจกรรมกลุ่มทำให้นักเรียนมีความสนุกสนาน และก็ได้ความรู้นะครับ รู้สึกนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนนะครับ ช่วยเหลือกันภายในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์ช่วยให้นักเรียนได้ความรู้และก็สนใจในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมบิงโกนะครับ บิงโกอนุพันธ์ และก็กิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรมสร้างสมการนะครับ ก็คือสร้างโจทย์นั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับ ขั้นที่ 5 การสรุปและจัดระเบียบความรู้นะครับ ขั้นนี้ก็คือมีการมอบหมายให้นักเรียนศึกษาที่มานะครับ หรือการพิสูจน์สูตรทั้ง 8 สูตร และก็มีการยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือการขั้นสรุปนะครับ หรือจัดระเบียบความรู้นะครับ <coughs> มีการยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ จากครูนะครับ ตัวอย่างที่ไม่มีหนังสือหรือวิธีจำสูตรให้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ตกผลึกความรู้นะครับ ความรู้จะได้ตกผลึกนะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจถึงที่ไปที่มาของสูตรนะครับ ความรู้ที่เราได้ก็จะตกผลึกให้เราสามารถที่จะ ไม่ต้องไปจำอย่างเดียวนะครับ ใช้ความเข้าใจเวลาเจอปัญหาหรือโจทย์ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ เมื่อความรู้เราตกผลึกแล้วเนาะนะครับ เมื่อความรู้เราตกผลึกแล้วนะครับ ต่อไปขั้นการปฏิบัติและ หรือการ แสดงผลงานนะครับ ขั้นนี้ก็สำคัญก็คือมีแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็แบบทดสอบนะครับ ท้ายหน่วยนะครับ หรือการนำเสนอ ที่มานะครับ หรือการพิสูจน์สูตรนะครับ มีการอภิปราย นะครับ อภิปรายร่วมกันนะครับ ภายในห้องนะครับ ตัวนี้ก็ จะได้นักเรียนจะได้รู้ที่มาของสูตรนะครับ มีความเข้าใจในเนื้อหาจริง ๆ นะครับทำให้นักเรียนนะครับ สามารถมองเนื้อหาทั้งหมดออกนะครับ มองภาพทั้งหมดออก มีความเข้าใจในเนื้อหานะครับทำให้ ความรู้ที่ได้นะครับ ตกผลึกจริง ๆ นะครับ ตกผลึกก็คือสามารถที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นได้นะครับ ขั้นที่7นะครับ การประยุกต์ใช้ความรู้นะครับ ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ก็คือนำความรู้เรื่องการหาอนุพันธ์นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการหาความชันของเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ความชันของเส้นสัมผัสได้ อันนี้ก็ เป็นการนำความรู้ไปใช้กับเนื้อหาที่สูงขึ้นนะครับทำให้นักเรียนมีความท้าทายในเนื้อหา และก็มีความ รู้สึกว่าเราได้เอาความรู้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงนะครับทำให้นักเรียนมีความสนใจในเนื้อหาที่ครูสอนนะครับ <coughs> และก็สุดท้ายนะครับ ผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวัง ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะครับ ดีขึ้นนะครับ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดสำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์หรือ ผ่านไม่มากนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ โดยการฝึกทำย้ำทวนเพิ่มเติมจากแบบฝึกหรือแบบทดสอบนะครับ ก็จะทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจในเนื้อหาจริง ๆนะครับ มองภาพ เนื้อหาจริง ๆ ออกก็จะทำให้นักเรียน มีความสุขในการเรียนนะครับ และก็อยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มีกิจกรรมให้ทำนะครับ มีกิจกรรมให้ทำมีกิจกรรมกลุ่มได้แลกเปลี่ยนความรู้ได้ช่วยเหลือกันภายในกลุ่มนะครับ ได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับกับผมก็รู้สึกว่ารูปแบบการสอนโมเดลซิปป้านะครับ ถือว่า มีประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะเอาไปปรับใช้กับเนื้อหาอื่นๆในอนาคตนะครับ สุดท้ายก็ ขอจบการนำเสนอที่มาแรงบันดาลใจและสภาพปัญหา ของผู้เรียนนะครับ ในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ